ลำบากเพราะมักง่าย โอวาทหลังฉันเช้า พระเผด็จทัตตชีโว วันพุธที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2533 ณ สภาธรรมกายสากล หลังคาจาก ปัจจุบันประเทศไทยมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำอยู่ไม่น้อย แม้ว่าในสมัยปู่ย่าตาทวดของเรา จะมีน้ำในแม่น้ำลำคลอง ทั้งให้ดื่ม กิน อาบ ทั้งใช้สอยต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์เหลือเฟือ แต่เนื่องจากความมักง่ายของคนเราเอง ก็เลยก่อความยุ่งยากขึ้น น้ำสกปรกโสโครกตามบ้านเรือน ไม่รู้ว่าของใครต่อของใคร มีเท่าไรต่างก็ปล่อยลงแม่น้ำลำคลองไปทั้งหมด ทั้งขยะ ทั้งส้วม เทลงไป จนน้ำในแม่น้ำลำคลอง กลายเป็นน้ำเน่าจนตลอดสาย ในประเทศไทยของเราตั้งแต่แควที่เป็นต้นน้ำเจ้าพระยา ไล่เรื่อยตั้งแต่เชียงใหม่ลงมา มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก โรงงานแต่ละแห่งต่างปล่อยของเสียลงแม่น้ำ บ้านเรือนตลอดสองฝั่ง ก็ปล่อยน้ำโสโครกในบ้านเรือนมาตามท่อระบายน้ำ แล้วปล่อยลงแม่น้ำ ทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองต่างๆ เน่าแทบจะตลอดสาย เพราะฉะนั้นน้ำที่จะดื่มกินได้ตามธรรมชาติ ขณะนี้ก็ขาดแคลนลง จำเป็นต้องเจาะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ ทั้งที่ถ้าช่วยกันรักษาแม่น้ำให้สะอาดตลอดสาย ก็ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำใต้ดินมาใช้ให้ยุ่งยาก ใช้เพียงน้ำในแม่น้ำลำคลองก็เหลือเฟือ ในญี่ปุ่นและยุโรปหลายประเทศ เขารักษาแม่น้ำลำคลองดีมาก ที่ปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศส น้ำในแม่น้ำใสแจ๋ว ลอนดอนเมืองหลวงของอังกฤษ น้ำในแม่น้ำของเขาก็ใสแจ๋ว ไม่มีขยะ ไม่มีของเสีย ปนอยู่เลย เพราะไม่มีใครกล้าเอาขยะ หรือน้ำโสโครก ระบายลงแม่น้ำ เขาเป็นห่วงแม่น้ำลำคลองของเขามาก น้ำในแม่น้ำจึงนำมาอาบมาดื่ม มากินได้สบาย ค่าใช้จ่ายในการทำน้ำประปาก็ถูกมาก นี่คืออานิสงส์ของความไม่มักง่าย ซึ่งไม่ต้องรอรับผลถึงภพชาติเบื้องหน้า ความจริงแล้วศาสนาต่างๆในโลก เขาไม่ได้มีคำสอนสำหรับลูกศิษย์เป็นการเฉพาะว่า อย่าถ่ายอุจจาระ อย่าถ่ายปัสสาวะ ลงน้ำ อย่าเอาของโสโครกไปทิ้งในน้ำ มีแต่ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องเหล่านี้ไว้ ดังปรากฏในพระวินัยอย่างชัดเจนว่า ไม่ให้พระภิกษุถมน้ำลาย ไม่ให้ถ่ายปัสสาวะ อุจจาระลงน้ำ แต่เพราะเราแม้ประกาศตนเป็นชาวพุทธก็ไม่ปฏิบัติตาม เราจึงได้เดือดร้อน จำเป็นต้องเจาะน้ำบาดาล เอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ แล้วแผ่นดินก็ทรุดลง การขุดเจาะน้ำบาดาล นอกจากทำให้แผ่นดินทรุดแล้ว บ่อน้ำบาดาลเมื่อใช้ไประยะหนึ่ง ระดับน้ำจะลดต่ำลง หรือดินทรุดมาก ก็จำเป็นต้องกลบบ่อ วิธีกลบบ่อที่ดีที่สุด คือใช้ซีเมนต์อุดเข้าไปในท่อ เมื่อเอาซีเมนต์อุดเข้าไปในท่อแล้ว น้ำในดินระดับต่างๆกัน จะไม่ไหลมาถึงกัน แต่ว่าทั้งๆที่รู้ก็ยังมีคนอีกจำนวนมาก ไม่ยอมอุดบ่อที่เลิกใช้แล้วอย่างถูกวิธี เพราะฉะนั้น น้ำเสียจากระดับหนึ่ง ก็จะไหลรั่วตามรอยนั้นลงไปสู่อีกระดับหนึ่ง แล้วก็จะเป็นความเสียหาย น้ำในดินก็จะเน่าเหมือนน้ำในแม่น้ำไปด้วย นับแต่นี้ถ้าเจาะลงไปหวังจะได้น้ำบาดาลใสๆมากิน ก็อาจจะพบน้ำจากส้วมใครก็ไม่รู้ รั่วไหลลงไปในระดับนั้น แล้วความเสียหายก็จะเกิดกับคนทั้งชาติ